สวัสดีค่ะ ชวนทุกคนมาทานข้าวด้วยกันนะคะ นี่เป็นมื้อกลางวันค่ะ เพราะตอนเช้าพรไม่ทานข้าวเนาะ นี่จะเป็นต้มยำปลาหมึกใช้สองอย่างใช้ทั้งปลาหมึกสดและก็ปลาหมึกดอง เหมือนที่เขาใส่ในเย็นตาโฟค่ะ ก็จะกรอบๆเคี้ยวหนึบหนับอร่อยมาก ตัวใหญ่ด้วย ถึงราคาจะสูงไปนิดนึงแต่คุ้มค่าความอร่อย แล้วปอนก็ใส่ข่าอ่อนไปด้วย คือข่าแก่ก็ใส่ใส่เพื่อความหอมเนาะ แต่ว่าหน่อข่าหรือข่าอ่อนๆจะใส่เพื่อเอาไว้ทานเป็นสมุนไพร เพราะกับข้าวมื้อนี้มันไม่มีประเภทแกงเนาะ <coughs> ก็เลยจำเป็นต้องใส่พวกเนี้ย <coughs> เป็นผักไปในตัว ที่บ้านปลูกข่าไว้เยอะ ก็เลยใส่หน่อข่าอ่อนไปด้วย เคี้ยวแล้วมันจะร้อนๆซ่าๆเป็นทั้งผักเป็นทั้งอ่าสมุนไพรเนาะ แล้วก็แหนมด้วยไก่ทอด หมูทอด ข้าวเหนียวตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะยังไม่หมด ก็นึ่งเอาไว้เรื่อยๆเนาะ หอมนุ่ม ใกล้เที่ยงแล้วเนาะ มาเถอะทานข้าวกันดีกว่า หมูนี่พรใช้เป็นหมูสไลด์ที่สำหรับเอามาทำจิ้มจุ่มอ่ะ ตอนแรกว่าจะใช้หมูแดง เอ้ยไม่เอาดีกว่า ไม่อร่อย เป็นหมูสามชั้นสไลด์ดีกว่า อร่อยกว่า แล้วไก่ด้วย จริงๆถ้าให้พรเลือกพรชอบกินไก่มากกว่ากินหมูหรือกินปลาเนาะ แต่ก็ยังว่าแหละมันต้องต้องได้สารอาหารให้ครบ ให้ครบห้าหมู่ ก็ต้องกินให้มันครบ มานะคะ ทุกคนมาทานข้าวด้วยกันค่ะ ข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆกำลังร้อนๆ ต้มยำนี่ก็ร้อนจะชาเลยอะ ตักมาตอนนี้พร้อมทาน อาจจะมันไม่ร้อนเท่าที่ควรแล้วเนาะ แต่จริงๆมันยังร้อนอยู่เพียงแต่ว่าไอระเหยมันจะมันจะขึ้นน้อยไปละ เพราะว่ากว่าพรจะมาเตรียมตักข้าวตักข้าวอีกเนาะ ก็อยากชวนเพื่อนๆมาทานด้วยกันไม่มีอะไรหรอกเนาะ มีอะไรเราก็แบ่งปันกัน เขาเรียกว่ามีสุขร่วมเสพ มีทุกข์ร่วมต้าน มาเด้อทุกคนนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ ทานคนเดียวมันไม่อร่อยอ่ะ มันเหงา ต้องชวนเพื่อนมาทานด้วยนะคะ ไปแล้วบ๊ายบาย ทานข้าวแล้ว